สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งเหมือนเดิมนะครับผมมากับอีกคอนเทนต์หนึ่งที่คนทวงเยอะมาก คือต้องบอกว่ามีคนถามถึงเยอะมากทุกคนแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าไม่รู้จะเอาสบู่อะไรมารีวิวนะคือผมบอกตามตรงนะความเป็นสบู่ที่มีขายตามบ้านเราอ่ะบางทีอ่ะความเป็นสบู่ทุกคนมันจะแยกได้อย่างยากมากๆเช่นสบู่ก้อนเอาจริงเคยคิดอยากจะเอาแคร์มารีวิวเหมือนกันแต่ว่าพอไปดมดูมันก็รู้สึกว่าจะอธิบายยังไงว่ามันมีความใกล้กันมากๆดังนั้นนะครับผมคนที่ทวงเรื่องสบู่กับผมวันนี้คุณได้ตามที่หวังแล้วเนาะนะครับก็ขอโทษด้วยสำหรับใครที่รอคอนเทนต์สบู่นะแต่ว่าผมพูดเลยว่าสบู่2ตัวเนี้ยเป็นสบู่ที่ต้องรีบรีวิวเพราะว่าช่วงเนี้ยมัน2ชิ้นนะครับผมขายในราคา202 บาทอารมณ์แบบ1แถม1ทุกคน2ชิ้น202 บาทตกขวดหนึ่งประมาณ101 บาทสำหรับครีมอาบน้ำแล้วกันอย่าเรียกว่าสบู่เนาะซึ่งครีมอาบน้ำวันนี้ผมได้มา2กลิ่นเป็นครีมอาบน้ำของ Tros ทุกคนไอ้ Tros 2กลิ่นเนี่ยผมใช้จริงๆถ้าไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะหัวมันจะเบี้ยวไม่เหมือนกันเนาะอันเนี้ยก็คือแบบว่ามันใช้จริงจังนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้แกะอะไรออกเลยเพื่อจะเอามาโชว์ให้ทุกคนดูและเอาไปใช้อย่างจริงๆนะครับสำหรับ Tros 2กลิ่นเนี้ยเรามาเริ่มกันไหนดีผมขอเริ่มด้วยกลิ่นที่ชื่อว่า Tros Coupe Dio Shower Cream Zinc and Lagoon Water นะครับผมตัวเนี้ยเป็นขวดที่เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์อาบน้ำที่ออกมาให้เหมาะสำหรับผู้ชายช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกชำระแบคทีเรีย 99.99% เป็นสาเหตุกลิ่นกายผสานคุณค่าจากธรรมชาติ zinc และ Lagoon Water ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุให้ความสดชื่นแก่ผิวเป็นสูตรที่อ่อนโยนไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อผิวที่มีกลิ่นหอมสดชื่นทุกครั้งหลังอาบน้ำดังนั้นนะครับผมเขาบอกว่าคือเขาเคลมมาว่าหลังอาบน้ำอ่ะมันจะต้องมีกลิ่นติดตัวซึ่งถามว่าจริงไหมเดี๋ยวพูดกันอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวใส่อะไร ช้อนเนาะ <laughs> สรุปบีบเสร็จกินตายนะครับ เรามาเริ่มรีวิวกันเอาจริงผมใช้บ่อยแล้วทั้งคู่เลยแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนน้ำหอมที่หลายคนรู้จักนะครับผม1 2 3 Lagoon Water Cheers โอเคตัวนี้ทุกคนผมบอกเลยว่าถ้าคุณยังไม่ได้ฟอกอ่ะ คุณอาจจะไม่รู้สึกแต่ด้วยความที่ผมฟอกมันมาแล้วใช้มาแล้วอ่ะสิ่งที่ผมรู้สึกได้สำหรับสบู่เหลวตัวนี้นะครับผมถ้าคุณดมอย่างเงี้ย คุณอาจจะยังไม่รู้สึกถึงกลิ่นอะไร คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ออกกลิ่นหรอแต่ถ้ามันโดนน้ำนะทุกคนสิ่งที่คุณจะรู้สึกได้ก็คือมันมีความเหมือนกับน้ำหอมตัวหนึ่งครับนั่นก็คือน้ำหอมของ Davidoff Cool Water ทุกคนและเป็น Davidoff Cool Water เวอร์ชันผู้ชายด้วยนะน่าจะคล้ายๆแบบกลิ่นแนว Intense ของเขาด้วยอ่ะ เป็นกลิ่นที่มีความ citrus เป็นกลิ่นที่มีความหอมๆเป็นกลิ่นที่ถ้าคุณใช้แล้วอ่ะมันจะนึกถึงของน้ำหอมของผู้ชายคือฟอกไปแล้วอ่ะยังไงมันก็ได้กลิ่นที่รู้สึกถึงความเป็น shower gel ของผู้ชายนะครับเป็นเหมือนกลิ่นแบบมีกลนวลเป็นกลิ่นของผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายในการอาบน้ำในการแบบประทินผิวนะครับมันจะเป็นกลิ่นที่เป็นประมาณนี้อยู่แล้ว ขออนุญาตแจ๊ะนิดนึงเนาะ ดูไม่ค่อยดีเลยเนาะ <laughs> คือกลิ่นนะทุกคน ผมบอกเลยนะอุ้ยติดจมูกพอติดจมูกแล้วก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าได้กลิ่นจากตรงนี้เลย เป็นกลิ่นเหมือนกับน้ำหอมที่เป็นสีฟ้าน้ำหอมสีน้ำเงินประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าคุณไปฟอกจริงๆแล้วนะตัวเนี้ยมันยิ่งจะคล้าย Davidoff Cool Water มากขึ้นและมีความเผ็ดๆในกลิ่นนิดนึงตอนไปฟอกครับตอนที่คุณไม่ได้ฟอกตอนที่มันอยู่อย่างเงี้ย มันจะไม่รู้สึกถึงความซ่าๆเผ็ดๆอะแต่ถ้าคุณไปโดนน้ำให้มันเกิดฟองอะ มันจะมีความซ่ามากขึ้นมันจะมีความเผ็ดมากขึ้นมันจะมีความเป็นแบบเหมือนกับกลิ่นของแบบ pepper นิดนึงอะเป็นกลิ่นที่เย็นนะชโลมบนร่างกายมันจะมีความรู้สึกเย็นๆนิดนึงแต่เป็นความเย็นที่พอดิบพอดีทุกคนถ้าคุณเคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าล้างแล้วมีความเย็นอะบางคนจะแพ้ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ถ้าไปเจอผลิตภัณฑ์ที่มีความเย็นมากเกินไปพวกที่เป็นสบู่เป็นครีมอาบน้ำอะผมจะแพ้ได้แต่สำหรับ Tros ตัวเนี้ย ผมไม่แพ้นะครับผมตัวนี้สรุปแล้วมันเหมือนกับ Davidoff Cool Water ถ้าคุณเป็นสาย masculine ชอบออกกำลังกายและชอบกลิ่นของ Davidoff Cool Water ผมแนะนำให้คุณไปที่ Tros Coupe Deo Shower Cream Zinc and Lagoon Water ครับเหมือนกับ Davidoff Cool Water แบบ Intense นะครับตัวต่อไปที่ผมจะรีวิวนะครับเป็นตัวที่เอาจริงแล้วอ่ะผมอยากจะรีวิวตัวนี้มากเพราะว่ามันเหมือนกับกลิ่นน้ำหอมตัวหนึ่งซึ่งมันเป็นน้ำหอมกลิ่นขวัญใจมหาชนนะครับผมไม่มีใครไม่รู้จักน้ำหอมตัวนี้แต่ว่าเราจะพูดถึงสบู่กันก่อนนะครับตัวนี้ชื่อว่า Tros Fuel Deo Shower Cream Zinc and Charcoal ครับผมความเป็น charcoal เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้น้ำหอมตัวนี้มีความน่าสนใจและ packaging เขาก็จะทำให้คุณรู้สึกถึงความแบบ charcoal อ่ะเป็นน้ำเงินแต่เป็นน้ำเงินเข้มนะครับความต่างของมันคุณเห็นใช่ไหมอันนี้เป็นฟ้าน้ำเงินชัดเจนอันนี้จะมีความเข้มมากขึ้นนะครับเขาบอกว่า Tros Fuel Deo Shower Cream Zinc and Charcoal เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำที่ออกแบบมาสำหรับผู้ชายช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกช่วยชำระแบคทีเรีย 99.99% อันเป็นสาเหตุของกลิ่นกายผสานคุณค่าจากธรรมชาติ charcoal และ zinc เป็นสูตรที่อ่อนโยนไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อผิวมีกลิ่นหอมสดชื่นทุกครั้งหลังอาบน้ำนะครับผมผมพูดเลยนะว่าที่เขาบอกว่าเป็นสูตรที่อ่อนโยนจริงไหมจริงครับเป็นกลิ่นที่หอมสดชื่นจริงไหมจริงครับและผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นครีมอาบน้ำที่มีความอ่อนโยนต่อผิวถึงมันจะมีความรู้สึกเย็นๆนิดนึงจริงๆแล้วอ่ะเขาก็จะมีเขียนบอกเยอะมากเลยรายละเอียดด้านหลังไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ของ charcoal ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ของ zinc คุณก็ลองไปอ่านดูเนาะเราจะมารีวิวกลิ่นกันครับว่ามันมีความพิเศษยังไงและทำไมผมถึงอยากรีวิวสิ่งนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ1 2 3ครับผม Fuel จึ๊บ ทุกคน คุณเห็นสีมันปะ มันเป็นอุ้ยอุ้ย เอ้ยเดี๋ยวเลยเด้มันเป็นกลิ่นที่มีความ charcoal จริงๆทุกคนอ่ะดม1 2 3ผมบอกเลยนะครับว่าไอตัวแรกที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ ต้องโดนน้ำก่อนถึงจะรู้สึกได้ว่ามันกลิ่นเหมือนกับอะไรถ้าถามว่าตัวนี้ต้องโดนน้ำก่อนไหมใช่ครับถ้าโดนน้ำอ่ะโดนเป็นฟองให้มันเกิดฟองอ่ะ แน่นอนมันจะทำให้คุณรู้สึกถึงน้ำหอมตัวที่เราพูดถึงแต่ตัวเนี้ยแค่บีบออกมา มันรู้สึกได้เลยแต่ทั้งนี้นะครับทั้งสองตัวนี้เวลาที่ไปที่เคาน์เตอร์ให้ลองอ่ะเขาไม่ให้มีให้ลองนะในวัตสันก็คือแบบว่าคุณต้องจับฉลากมาเองดังนั้นถ้าคุณดูรีวิวเนี้ยถ้าคุณชอบน้ำหอมตัวไหนก็ไปซื้อตามนะครับ ตัวเนี้ยกลิ่นที่มันเหมือนเลยก็คือ Dior Sauvage ทุกคน เป็นกลิ่นของครีมอาบน้ำที่กลิ่นเหมือน Dior Sauvage มากๆเหมือนแบบ ผมว่า 90% อ่ะเหมือนเลยอ่ะแล้วยิ่งถ้าคุณฟอกบนตัวนะครับเขาจะได้กลิ่นที่มีความ Dior Sauvage เขาจะได้กลิ่นที่มีความรู้สึกว่า เป็นกลิ่นที่มีความเซ็กซี่เป็นกลิ่นที่มีความหรูหราเป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกแบบว่าถ้าคุณเป็นมนุษย์ที่อาบน้ำแล้วสบู่ติดตัวผมบอกเลยครับว่ากลิ่นนี้จะเหมือนกับว่าคุณฉีดน้ำหอม Dior Sauvage ออกมาเลยแต่เป็น Dior Sauvage ในเวอร์ชันที่แบบว่าไม่ได้ฉีดแบบปึ้งแรกเลยนะอาจจะต้องเป็นแบบ middle note base note เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความติดกายครับตัวนี้จะทำให้คุณมีเสน่ห์มากอาบน้ำเสร็จอ่ะคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับฉีดน้ำหอม Dior Sauvage เหมาะสำหรับคนที่เป็นนักกีฬาทุกคนคุณลองคิดดูนะคุณไปยิมคุณไปออกกำลังกายแล้วคุณอาบน้ำแล้วใช้ครีมอาบน้ำแบบนี้คุณจะเหมือนฉีดน้ำหอม Dior Sauvage ออกมาแต่เป็น Dior Sauvage ที่มีความสว่างมากกว่ามีความใสมากกว่านะครับผมดังนั้นถ้าจะให้บอกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับน้ำหอมของ Dior Sauvage เลยไหม ถ้าเป็น batch หลังๆ 2019 2022 ขึ้นมาของ Dior Sauvage EDT อ่ะมันก็ได้แหละแต่ถ้าคุณจะไปคาดหวังว่ามันเหมือน Dior Sauvage รุ่นแรกๆอ่ะหรือ EDP มันก็ไปไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมมันจะเป็น Dior Sauvage ที่มีความใสๆมีความหอมๆอ่ะถ้าคุณชอบ Dior Sauvage อ่ะคุณจะรักกลิ่นนี้ได้แบบว่ารักหมดใจทุกคนดังนั้นนะครับผมถ้าคุณใช้น้ำหอม Dior Sauvage อยู่แล้วอ่ะคุณลองมาใช้ครีมอาบน้ำอันนี้ครับผมใช้เสร็จเช็ดตัวมันจะยังมีกลิ่นติดตัวใช่ไหมฉีด Dior Sauvage ปึ้มเข้าไปอีกอ่ะมันเน้นให้กลิ่นนั้นชัดเจนมากขึ้นและมีความเซ็กซี่ยั่วบดมากๆครับดังนั้นถ้าคุณชอบ Dior Sauvage ผมให้ไปตัวนี้เลยเพราะว่าเหมือน 90-95% ทุกคน หอมหอมมากดีนะครับผมสำหรับกลิ่นติดตัวของ Shower Gel 2 อันนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่า ตัว Zinc and Lagoon Water ที่เหมือน Davidoff Cool Water อะเวลาที่เราอาบน้ำอ่ะมันได้กลิ่นชัดเจนครับแต่พอเราเช็ดตัวแล้วอ่ะกลิ่นมันบางลงเยอะคือแบบถ้าผมอาบน้ำเสร็จอ่ะเช็ดตัวมันก็จางลงไปเยอะเลยอ่ะแต่ถ้าเป็นคนที่สบู่ติดตัวเวลาอาบน้ำอ่ะผมว่าทั้งสองกลิ่น2ตัวเนี้ยติดตัวคุณอย่างแน่นอนแต่ถ้าถามผมตัวไหนติดมากกว่ากันตัว Zinc and Charcoal ที่เหมือน Dior Sauvage ติดมากกว่าครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันยังหลงเหลือบนผิวผมให้ผมได้กลิ่นอยู่ตราบใดที่คุณยังไม่ได้ทาครีมนะถ้าคุณทาครีมกบไปผมรู้สึกว่ามันก็จบเหมือนกันนะแต่ถ้าคุณจะอาบน้ำเลยหนุ่มๆที่อาบน้ำแล้วมานอนกับแฟนอะไรตอนคืนอย่างเงี้ย ตัวเนี้ย Zinc and Charcoal ผมว่าติดทนก็ไปลองดูนะครับว่าคุณชอบกลิ่นไหน ถ้าคุณชอบ Davidoff Blue Water นะครับผมไปที่ Zinc and Lagoon Water แต่ถ้าคุณชอบ Dior Sauvage คุณไปที่ Zinc and Charcoal นะครับมีความเหมือนทั้งคู่ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกสำหรับคอนเทนต์สบู่ผมจะพยายามหามาให้แล้วกันเนาะวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ตามธรรมดาของช่องเรานะครับผมถ้าเป็นคอนเทนต์สบู่ครีมอาบน้ำสิ่งที่ผมจะทำให้ดูก็คือผมจะอาบน้ำให้ดูซึ่งผมอยากให้ทุกคนอย่ามองเป็นเรื่องลามกนะให้มองว่าการที่เรารีวิวแล้วแบบบีบให้ดูเฉยๆแล้วดมอ่ะคุณจะไม่รู้ว่าฟองมันเยอะขนาดไหนนะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมจะทำให้ดูก็คือผมจะใช้ตัวที่ชื่อว่า Zinc and Charcoal นะครับผมมาลองผสมน้ำให้ดูแล้วดูว่าฟองในขณะที่ใช้กับมือมันเป็นยังไงแล้วก็ฟองในขณะที่ใช้กับใยบัวมันเป็นยังไงนะครับผมผมขออนุญาตเปิดน้ำเป็นน้ำอุ่นๆในระดับหนึ่งนะครับทุกคน1 2 3ที่ตัวแล้วผมก็จะบีบครีมอาบน้ำนะครับผมปึ๊บออกมา ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือน charcoal ทุกคนเป็นสีแบบผมว่าสีเขาเท่ดีผมว่าเขาดีไซน์สีมาได้แบบน่าสนใจหนุ่มๆน่าจะชอบนะครับผม นี่ครับเวลาที่มันเจอกับน้ำนะครับ เขาจะมีฟองในระดับหนึ่งทุกคนไม่ใช่ฟองที่เยอะมากไม่ใช่ฟองที่เยอะเวอร์นะแต่เวลาที่เราสัมผัสไปที่ตัวนะครับผมสิ่งที่ผมรู้สึกได้สำหรับสบู่ตัวนี้ก็คือ เขาให้ feel ที่มีความนุ่มเป็น feel ที่มีความลื่นทุกคนรู้ไหมครับว่าบางทีสบู่บางอันน่ะเป็นครีมอาบน้ำอย่างเงี้ยพอมาถูกับตัวมันไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นครีมที่มีความนุ่มไม่มีความลื่นสักเท่าไหร่อ่ะพอมันไม่มีความนุ่มไม่มีความลื่นอ่ะเวลาไปโดนตัวจะมีความสากตัวแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณถูตัวเฉยๆโดยไม่มีอะไรมาหล่อลื่นนะครับแต่สำหรับครีมอาบน้ำตัวนี้ถูตัวแล้วมีความหล่อลื่นและถ้าคุณใช้การอาบน้ำที่เป็นแบบว่าอุ่นๆนิดนึงนะครับฟองมันจะเยอะขึ้นนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าฟองแบบนี้มันขนาดกำลังดีมันเป็นฟองที่กำลังแบบถูตัวสบายทุกคนและขณะที่ถูตัวไปนะครับผมสิ่งที่รู้สึกได้ก็คือมันจะมีความเย็นครับแต่เป็นความเย็นที่ไม่แสบบางสบู่บางครีมอาบน้ำอ่ะเป็นความเย็นที่แสบแล้วบางคนอ่ะถ้าแพ้ไอ้ความแสบๆเย็นๆอ่ะคุณจะแดงขึ้นมาเลยแต่ผมใช้ตัวนี้แล้วผมไม่แพ้ซึ่งผม happy กับมันมากๆครับผมการกระจายตัวของกลิ่นตอนที่คุณถูมาผมบอกไว้ตรงนี้ว่าเหมือนกับ Dior Sauvage แบบ 90-95% นะแต่เป็น Dior Sauvage ยุคหลังๆนะก็คือแบบว่ากลิ่นไม่ได้เข้มมากนะครับแต่เหมือน Dior Sauvage มากถ้าคุณอยู่ในห้องน้ำตอนนี้กลิ่นห้องน้ำของคุณจะเป็นกลิ่นของ Dior Sauvage เลยครับเรามาลองกันดูเพราะผมมีความรู้สึกว่าการใช้สบู่ shower gel อะกับมืออะไรอย่างเงี้ยมันจะต่างกันกับใช้กับใยบวบครับการใช้กับใยบวบมันจะได้ฟองที่เยอะมากกว่านะครับผมจากที่ผมลองดูทุกคนฟองมันนุ่มมากแล้วเวลาคุณสัมผัสนะคุณจะได้กลิ่นเหมือน Dior Sauvage ขึ้นมา แล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบว่าแฟนใช้ Dior Sauvage อะมึงเหมือนอาบน้ำกับผัวอะไรเงี้ยนะ โคตรดีอ่ะทุกคนเป็นฟองที่ความละเอียดและมีความเย็นๆนิดนึงผมจะบอกว่าโดนจุดนั้นเย็นนะครับเย็นก็อยู่บนตัวนะครับผมบอกไว้ก่อนดังนั้นอย่าไปชโลมเยอะตรงนั้นเนาะชโลมแต่พองามนะครับและอีกอย่างนึงที่สำคัญสำหรับพวกสบู่ shower gel นะครับคือการรีวิวที่ควรจะมีก็คือเวลาใช้งานอ่ะมันล้างฟองง่ายไหมทุกคนคุณเคยไหมแบบว่าซื้อสบู่มาบางอันอ่ะล้างฟองแล้วมันแบบมีความลื่นๆจนเกินไปคือแบบล้างฟองออกยากหรือบางตัวใช้แล้วมีความแกรกผิวแห้งไปเลยนะครับผมแต่สำหรับตัวนี้ของ Tros นะครับ พอล้างฟองออกไปแล้วอ่ะผิวไม่ได้แห้งจนเกินไปผิวยังมีความรู้สึกฉ่ำๆน้ำๆนิดนึงทำให้ผิวของคุณน่ะมันมีความชุ่มชื้นครับผมก็เลยชอบและก็ประทับใจใน shower gel อันนี้นะครับผมและสิ่งที่จะบอกก็คือ ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้สบู่ครีมอาบน้ำแล้วกลิ่นสบู่ติดผิวอะตัวนี้ติดผิวในระดับที่น่าพอใจนะอะสมมติว่าผมเช็ดนะผมไม่ได้เอาผ้ามาด้วยอะ เนี่ยมันก็ยังจะพอได้กลิ่นอยู่แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อาบน้ำเสร็จไปทาครีมเลยครีมกบครับครีมกบอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าสมมติว่าคุณอาบตอนเย็นแล้วก็ไม่ได้ทาครีมแล้วไปนอนเลยอะไรเงี้ยกลิ่นติดตัวในระดับที่น่าพอใจครับผมถ้าคุณเป็นคนที่ใช้ครีมอาบน้ำแล้วกลิ่นติดผิวผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆครับแต่สำหรับผมเป็นคนที่ตัวไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ก็ได้กลิ่นในระดับที่ 20-30% บนตัวซึ่งผมรู้สึกว่าผมโอเคกับมันครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้กันอีกครั้งหนึ่งบอกซ้ำนะครับผมวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคนไม่แพ้แน่นอนเพราะว่าผมก็เป็นคนที่แพ้ผลิตภัณฑ์เย็นๆแต่ตัวนี้โอเคเลยครับ